สิงโตตัวเมียสองตัวพุ่งเข้าไปหาชายที่อยู่ตรงหน้า สิงโตถลาลงตรึงตัวเขาไว้ นี่ไม่ใช่การโจมตี ในทางตรงกันข้าม แมวตัวใหญ่ต้องการเข้าไปกอดผู้ชายด้วยความรัก ผู้ชายคนนี้ชื่อเควิน ริชาร์ดสัน เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดและสนิทกับสิงโตที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ถ้าพี่คิมเป็นคนคลั่งไฮยีน่า พิชิตสัตว์ทุกชนิดด้วยเท้าเปล่าอันหอมเย้ายวน อย่างนั้นเควินคงเป็นพระเจ้าที่นอนเล่นกับแมว ด้วยฝีมือของเขาทำให้ สิงโตยอมเชื่อฟังเขาแต่โดยดี แม้ว่าจะเป็นสิงโตตัวผู้ที่ดุร้าย หรือว่าเป็นสิงโตตัวเมียที่แข็งแกร่ง ด้วยฝีมือของเควินสิงโตจะกลายเป็นแมวที่อ่อนโยนในไม่กี่วินาทีทำให้อดไม่ได้ที่จะเรียกเขาว่าพี่เควิน เพราะประสบการณ์และฝีมือเกินตำนาน วิดีโอที่ถ่ายมีความรุนแรงเกินไป ต้นปี สองพันเจ็ด สื่ออังกฤษตั้งฉายาให้เขาว่า Lion Whisperer ช่อง YouTube ของเขามีผู้ติดตามถึง หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านคน วิดีโอที่เล่นกับสิงโต มีคนเข้ามาดูมากกว่า สามสิบ ล้านครั้ง ผมกล้าพูดว่าบนโลกใบนี้ เควินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิงโตที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่างแน่นอน และตอนนี้เขากำลังพิงสิงโตตัวผู้ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตอันเป็นตำนานของเขา ความจริงผู้ชายคนนี้เรียนรู้ด้วยตนเอง เขาใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ความสำเร็จที่ทำให้นักสัตววิทยาสงสัย ว่ามนุษย์สามารถเป็นเพื่อนกับสิงโตได้จริงๆ แล้วเขาทำทั้งหมดนี้ได้อย่างไร ตามความคิดของคนทั่วไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิงโต ต้องมีปืนติดตัวมาด้วยอย่างแน่นอน หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีไม้ แต่เควินจะไม่ทำอย่างนั้น การข่มขู่ไม่ใช่มารยาททางสังคม แต่คือความซื่อสัตย์และจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่เขาทำ เควินเชี่ยวชาญในการสังเกตการแสดงออก โดยสังเกตทุกอิริยาบถของสิงโต ตั้งแต่ดวงตาไปจนถึงจังหวะการกระดิกหาง และเสียงที่เปล่งออกมา เพื่อคาดเดาอารมณ์ของสิงโตอย่างคร่าวๆ เช่นอีกฝ่ายทำเสียง แปลว่ามันกำลังอารมณ์ดี คุณสามารถเดินเข้าไปทักทายได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายก้มลงและคำราม คุณต้องระวัง บางทีมันอาจต้องยืดกล้ามเนื้อออกกำลังกาย หามนุษย์เพื่อระบายความไม่พอใจ แล้วคุณจะพบว่า ไม้ไม่สามารถทำให้คุณรอดชีวิตได้ คุณต้องรู้ว่ามักจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา แม้แต่เควินที่ดูเหมือนจะอยู่ยงคงกระพัน แต่ก็เคยถูกสิงโตโจมตีมาแล้ว